ນ້ອງຕົກໃຈເດີ້ ບໍ່ແມ່ນອັນຜີຕານີອອກມາຈາກຕົ້ນກ້ວຍເດ້ອັນນີ້ນະ. <laughs> ຂຽວເອີ່ມເຕີມຢູ່ຊິວ່າ ຕົກໃຈ ແມ່ຕານີມາແຕ່ໃສເນາະ. <laughs> ມາພີ່ນ້ອງ ຊອຍຜັກຫອມ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກັບຊ່ອງກິນเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว ມື້ນີ້สาวลาวຢູ່ໃສພີ່ນ້ອງ ຈື່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເປັນເຮືອນອ້າຍເຂີຍກັບເອື້ອຍຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດລອບໆກະຍັງງາມຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້สาวลาวอยู่ประเทศไทยเด้อพี่น้อง สาวลาวสิพามาเฮ็ดอันก้อยຊີ້ນວ່າຊັ້ນ. คนไทยให้กับอ้ายเขยเด้อ เพิ่นอ้ายเขยลาวอยากกินก้อยซี้น ลาบซี้น สาวลาวสิมาเฮ็ดก้อยเนาะพี่น้อง เฮาเอิ้นก้อยเนาะ บ่ได้แม่นลาบ ลาบต้องฟัก อันนี้ซอยเอา ก็คือเอิ้นก้อย มาซอยซี้นเนาะพี่น้อง อันดับแรกเลย ซี้นงัวสดๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ก็เป็นตับเพิ่น มีดคือบ่เข้าแท้ล่ะ <laughs> ลองเอามีดใหญ่ก่อน นี่ ว้าย เจ้าก็จับมีดเป็นตาย้าน <laughs> มีดใหญ่อุบาทว์ เอ้า มีดคือบ่คมแท้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มีดมันบ่คม สมุนหลายๆเด้อพี่น้อง เฮือนนั้นอ้ายเขย เพิ่นแพงหมาเนาะพี่น้อง ซอยตับก่อนเด้อพี่น้อง สาวลาวบ่กินดิบเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้อ้ายเขยเพิ่นกิน แล้วกะลาวไปคั่วเอาเนาะ ไผกินสุกกะขอโทษขออภัยคนบ่กินซี้น <laughs> อันนี้หยังก็เพิ่น 30 กีบบ่?
เฮือนนี่สงสัยย่านเมียเด้อ มีดบ่คมนี่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินลาบซี้นนำกัน หมาเพียนะ <laughs> ใผฮู้จักหมาเพียนี่ มื้อนี้นอนเฮือนเอื้อยคืนหนึ่งเด้อพี่น้อง อื่นเช้ากันเมือละ มาเอาเครื่องไปขายคือเก่าละพี่น้อง มาลิ้นเดือนละเทื่อเนาะ มาเฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกิน ซี้นงามๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ไผมักเมนูนี้ ตามมาเด้อ มาพี่น้อง เฮาซอยแล้วล่ะ นี่ประมาณนี้ หลายคนเนาะ เฮ็ดหลายแน่ ซี้นเฮาซอยแล้ว แล้วเฮาก็สิมาซอยหอมใส่ หอมเฮาก็หอมบั่วนี่ล่ะ กะสะระแหน่เนาะ กับหอมเป หรือว่าผักชีใบเลื่อย <laughs> พี่น้องตกใจเด้อ บ่แม่นผีตานีออกมาจากต้นกล้วยเด้ อันนี้นะ <laughs> เขียวเอิ่มเติมอยู่สิว่า ตกใจ แม่ตานีมาแต่ไสเนาะ <laughs> มาพี่น้อง ซอยผักหอม เฮามื้อนี้มีก้อยมีลาบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บส่ำใด ฝีมือสาวเพียวมาฮอดประเทศไทย เอา ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ง่ายๆ ตามสไตล์เฮาคือเก่าเนาะ ก็สิใส่เลือดนำเด้อพี่น้อง ใส่ถุงหนึ่ง อ้ายเขยเพิ่นบอกว่าใส่ว่าซั่น ข้าหิวเลือด ร่างกายต้องการเลือด ทำการปรุงเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เข้าขั้นตอนปรุง เอาเลือดลงไป อันนี้คือบีเนาะพี่น้อง ลองซดเบิ่งก่อนนะ มันสิหวานหรือมันสิขม <laughs> ว่าบีปลอมหรือบีแท้ ลงไปเลย อ้าว ขมกะอย่า กินบ่ได้กะอย่า <laughs> อันนี้คือเพี้ยนะพี่น้อง อันนี้เฮาคือลวกมาแล้วนะพี่น้อง เพิ่นต้มน้ำลวกแล้วว่าซั่น แล้วเฮาก็ยังจะไปคั่วอีกรอบนึง ถ้าผู้ใดกินสุกเนาะ เอ้ย ฟงแค่ชุดงามค่อย เอา พอก่อน อันดับต่อไป สาวเพียวกินน้ำปลาเลยเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ฮู้รสชาติน้ำปลาเลยเด้อบัดนี้ ใส่น้ำปลานะ อย่าฟ้าวใส่หลายละ มันสิเอ็ม นี่ อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อย เอา แล้วกะข้าวคั่ว มะเผ็ด สูตรสาวเพียวนี่จะมีอันปลาแดกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง อ้าว เผ็ด เผ็ดผง มันเพิ่นบ่กินเผ็ด ไผกินเผ็ดก็กลับเอาเด้อ บ่กล้าใส่หลาย เดี๋ยวเพิ่นสิกินนำบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่ข้าวคั่วพี่น้อง ฮะ คนบัดนี้ อ้าว คือเห่ากันละบัดนี้
หยุดเลย ไม่เอา
จับมาลาบใส่นำกันมันแล้ว <laughs> ปาด คือแดง <laughs> เดี๋ยวให้อ้ายเขยเพิ่นซิมเนาะ สาวลาวจะบ่กล้าซิม เอา อ้ายเขยซิม เป็นจั่งใด
แซ่บ
เอา เพิ่นว่าแซ่บแล้ว เดี๋ยวไผกินสุกก็ไปคั่ว พี่น้อง อันอ้ายเขยเพิ่นบอกใส่มะเขืออีกจักหน่อยเพิ่นว่า แล้วก็ใส่เพี้ยอีกจักหน่อย ใส่บีเนาะ โอ้ สาวลาวบ่กล้าซิมเด้อ แดงๆ นี่ <laughs> ต้องไปคั่วก่อน ใส่เบิดเลย เพิ่นว่ามันยังบ่ขมว่าซั่น แต่เรื่องแซ่บ แซ่บแล้วว่าซั่น ดมกลิ่นก็ฮู้ <laughs> เอ้า โอเซ แม่ใหญ่สอน เดี๋ยวตักใส่จานให้ลาวก่อน นั่นแหละพี่น้อง ผักกับเฮากะ โอ้ย ง่ายๆ ล่ะ นี่ล่ะ มักถั่วแล้วก็มักแตงพี่น้อง อะไร ที่เหลือผู้หญิงเพิ่นจะก็ไปคั่ว อันนี้ของอันลุงเพิ่น ของลุงกับอ้ายเขยนะ หั่นแหละแล้วพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยไผบ่กินอันดิบนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นก้อยซี้น ฝีมือสาวลาว เพิ่มเลือดเนาะพี่น้อง ไผเลือดจางมาเอาเด้อ <laughs> มากินก้อยซี้น หั่นแหละ กะจบเนาะ เมนูอาหารเฮามื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องคือเก่าเนาะ กะเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนหม่องเพื่อสบายหูสบายตาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะนั่นแหละ เฮาก็สิขอตัวอำลาพาจาก <laughs> และพี่น้องขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจเด้อพี่น้องทุกๆท่านเลยเนาะ ใผเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ช่องบ้านๆ ของสาวลาวแหน่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี